เป็นเรื่องราวของการอ่านนะครับต้องบอกว่าสถิติที่ผ่านมาของคนไทยนะครับการอ่านนี่น้อยมากนะครับประมาณสักหกบรรทัดต่อวันนะครับหรือว่าถ้าล่าสุดเป็นสถิตินะครับก็อ่านสามสิบเจ็ดนาทีต่อวันนะครับแต่ล่าสุดหนึ่งงานน่าสนใจครับเป็นเรื่องของทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับได้มีการประกาศรายชื่อวรรณกรรมแห่งชาตินะครับเพื่อที่จะกระตุ้นและก็ส่งเสริมนะครับให้คนไทยเนี่ยรักการอ่านมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมทั้งเป็นการสร้างแรงบันดาลใจด้วยนะครับล่าสุดมีการมอบโล่นะครับที่ศูนย์วัฒนธรรมเมื่อวันที่ผ่านมาครับ พูดถึงเรื่องราวของงานนี้นะครับกับวรรณกรรมแห่งชาตินะครับเป็นผลงานชิ้นเอกของศิลปินแห่งชาติครับสาขาวรรณศิลป์ทั้งหมดสามสิบแปดเรื่องนะครับทั้งสี่แผ่นดินลูกทาสเพียงความเคลื่อนไหวลูกอีสานรัตนโกสินทร์เวลาในขวดแก้วผู้ใหญ่ลีกับนางมารวมทั้งคู่กรรมนะครับโดยงานนี้ครับคุณนันทิยาสว่างวุฒิธรรมนะครับซึ่งท่านเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์หลักในการยกย่องวรรณกรรมแห่งชาติในครั้งนี้ครับอยากที่จะกระตุ้นให้คนไทยเนี่ยรักการอ่านมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมเรื่องราวของแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งชาติด้วยพร้อมทั้งยังเป็นการส่งเสริมงานวรรณกรรมและให้วัฒนธรรม เจริญรุ่งเรืองสืบไปนะครับเราไปฟังบางสิ่งบางส่วนนะครับจากอธิบดีกรมส่งเสริมนะครับพร้อมทั้งผู้ได้รางวัลด้วยครับเชิญครับ
ก็เป็นการคัดเลือกนะคะคัดเลือกวรรณกรรมซึ่งประพันธ์โดยศิลปินแห่งชาติเนี่ยท่านละหนึ่งเรื่องคือให้ท่านเลือกเองนะคะเลือกเองว่าท่านคิดว่าเล่มไหนเนี่ยจะเป็นเล่มที่โดดเด่นหรือเล่มที่ดี ที่สุดนะคะหรือว่าที่ท่านรักมากที่สุดเนี่ยให้ท่านเลือกมาหนึ่งเล่มทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็มีความเห็นว่าก็ควรที่จะประกาศนะคะเป็นพิธีประกาศเนี่ยเพื่อที่จะให้สาธารณชนเนี่ยได้รับรู้เลยนะคะก็เลยเลือกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ในช่วงปลายปีนี้แหละค่ะ
ยกย่อง หรือว่าคัดสรร หรือว่าดูแล ให้วรรณกรรมเป็นสมบัติของชาติด้วย เพราะว่าเรื่องของหนังสือนะมันเป็นเรื่องของ ของอะไร ส่งเสริมความคิดของคนนะนะ คนอ่านหนังสือมากๆก็จะทำให้ความเป็นคนที่เต็มไปด้วยความคิดเรื่องปัญญาเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น ผมก็ดีใจครับที่หนังสือผมเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะร่วมกัน ปูพื้นฐานความคิดให้กับคนครับ